ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะนี่นะคะ ตอนนี้นะคะเรามาดูนะคะ บนทำนบสระน้ำนะคะ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นอีกนะคะ แล้วก็สิ่งสิ่งนี้นะคะ ทุกคนนะคะ ก็อยากที่จะเข้ามามีส่วนร่วมนะคะ นี่นะคะ โอ้โห ผูกกี่กี่เปลนี่พ่อเปลเดียวเหรอ จะผูกเปลเดียวหรือสองเปล โอ้รอเชือก
เชือกไนล่อนเนี่ยมันไม่
เหมาะเจาะพอดีเลย ผูกตรงนั้นอีกอันหนึ่งพ่ออีกเปลหนึ่ง
เออเดี๋ยวจะเป็น
ตรงนั้นพอดีเลย
เราหัวอยู่นะ
ไม่ไม่ใช่พอพอผู้หญิงแบบ อ้วนๆนั่งแล้วก็หล่นตุ๊บ <laughs> นี่นะคะเปลนี้นะคะก็ก็ถือว่าไม่ไม่ถูกนะคะก็แพงนะคะ
โอ้ตัวนั้นเนื้อมันราคา
โอ้ นี่นะคะ
โอ้ โอ้ได้กะ อ่อนล่มเวลาฝนตกมันซักไว้นี่ อ่อน อ้าว สาธิตแล้ว
อ่ะต่อไปสาธิตแล้วต่อไปใครจะสาธิตบ้าง
เอาแอนนั่ง
มันต้องมีคนถือกล้องให้ดิ
เออ เชือกจากน้อยอยู่
อ้าว เอาสามนนั่งสามนนั่ง
ยังไม่ได้นั่งเลยอ่ะ
มานั่งสิ
สามนนั่งก่อนเลย
ลอกเชือกมัน
นั่งสองคนนะรีวิวคุณพ่อ
โอ้หันหน้ามาทางนี้สิ หันหน้ามาทางนี้
โอ้โห นั่งได้สองคนนั่งได้สองคนเลย
แล้วจะรู้ แล้วจะรู้ไหมนั่งแล้วมีความสุขหรือไม่มีความสุข
โอ้ยสุขอยู่แล้วสุขอยู่ที่ใจ
ไม่ ไอ้ที่ถามนี่
สองคนเลย
ไอ้ไอ้ที่ถามนี่เพราะอะไรเพราะกลัวจะหล่นไปฝั่งนู้นนะ
ไม่เป็นไร
ก็เลยว่าจะมีความสุขไหม
หล่นฝั่งนี้ไม่เป็นไรนะคะพี่
ก็รออยู่รออยู่
หล่นฝั่งนี้ไม่เป็นไรนะหล่นฝั่งโน้นนะงานเข้านะคะ
งานเข้าเลย
อันนั้นแบบได้ได้อันนั้นแบบได้ช็อตที่สองเลยนั่นน่ะ
งั้นเราก็แบ่งกันหล่นคนละข้างนะพี่แอนพี่แอนหล่นทางนี้หนูหล่นทางนี้
อ่านี่นะคะ
เราเราน่าจะมาผูกตั้งนานแล้วเนาะ
ใช่
โอ้โห
หนูว่าฝั่งนี้จะไม่ดีกว่าเหรอ
มันห่างมันห่าง
มันไม่ได้ล่มตลอด
มันห่าง
ไม่ใช่ตรงนี้นะ
นั่งสองคนได้เลย
มันห่าง
ใช้เชือกขนาด
สบายจน
คือต้นไม้อ่ะมันห่างเข้าใจบอ
เราลองแค่นี้
อันนี้ไม่เป็นไรมันต่ำ
ใช่อันนี้แบบมันต้นไม้มันชิดกัน
เอ
อันนี้อันนี้ต้นไม้มันชิดนะคะก็สามารถที่จะผูกเปลได้นะคะ
เอฟ ซี อย่าเวียนหัวตามกล้องนะ
นี่นะคะเอาแรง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 
ทำนอนเล่นนอน
เร็ว
ว้า
หล่นตุ๊บ
หนูจะแกว่งมาทางน้ำทีแล้วแรง
อันนี้ฮะคนไกวอันนี้คนไกว คนไกวเปลนะดูนะ
นี่นะคะก็อ่ะ
ๆจะแกว่งไปทางน้ำเลยแรง
อันนี้เป็นการทดสอบนะเอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ถ้าหล่นก็คือหล่นนะแต่ถ้าไม่หล่นก็ไม่หล่นนะจ๊ะ
นี่นะ นี่นะคะก็ถือว่าเป็นการผูกเปลนะคะไว้พักเที่ยงหรือว่ายามว่างนะคะก็
อืม
เราไป
พี่น้องยู
นี่
จะ
ทูบเบอร์นะ
ป้าก็เอามา
ไปหายางนอก
คะก็จะได้มานอน
ให้ผูกไว้นะ
จักรยาน
พักนะคะ
เพราะว่า
รถ
คือเรา
พี่น้องยูทูบเบอร์จะ
จักรยาน
มานั่งเล่นกันนะ
ได้มามานอนพักกัน
มาใส่นี่
แบบนี้ตัดเชือก
นะคะ
มานอนเล่นกันนะ
ขาดแล้วพ่อเนาะ
เออนานๆมันจะขาด
โอ
อ๋อ้แต่ถ้าเราไกวเนี่ยมันจะทำให้เชือกขาดไวเพราะมันสีไปสีมาเนาะ
ใช่ใช่
อืมใช่
นะคะเออแต่ถ้าอย่างเงี้ยโอเค
ต้องเชือกแบบนี้ใช่ไหม
อ่ามันเบียดไปเบียดมา
นี่ตรง
อืม
เชือกวันนี้ก็ยังไม่ได้
นี้นะคะ โอ้แล้วมันต้องเชือกแบบไหนพ่อ
ใช้ อ่ายางนอกรถจักรยานอย่างเดียวมาโค้ง
ยางอ๋อ อ๋อยางจักรยานก่อนมามาคล้องไว้
เออรถจักร อ่ารถมอเตอร์ไซค์ก็ได้
โอ
ค่ะ
อ่ารถจัก้รยานยนต์รถจักรยาน
ดูนะเอฟซีทุกคน
มาคล้องไว้
เป็นการทดสอบเปลนะเป็นการทดสอบเปลเนาะ
มาคล้องแล้วเราก็เอาเชือกนี่มัด ไม่มีขาด
อืมอืมนี่นะคะก็คือเทคนิคนะคะความรู้จากพ่อฟื้นนะคะหมวดฟื้นเด้อนะคะที่แนะนำนะคะให้ได้เอาเชือกนะคะ มาผูกไว้นะคะ นี่นะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ ฝากด้วยนะคะซื้อสินค้าในนามช่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะคะนี่นะคะ
อันนี้ยังไม่มีเชือกตัวนี้นี่ถ้ามีเราจะมัดให้พอดี
อ่ะ นี่โอ้ นี่นะคะ นี่นะคะก็
นี่เอาตรงนี้ที่หนึ่ง
ค่ะต้องรอเชือกเนาะพ่อเนาะ
อืม
เอ๊ได้นั่งแล้ว
แต่ว่าเวลานั่งก็อย่ากระโดดลง
ถ้ากระโดดลงก็ตุ๊บเลย
อย่าเอาหัวลง
ค่ะ อ่ะนี่นะคะก็ฝากซื้อด้วยนะคะ ที พี Skin นะคะครีมบำรุงผิวหน้านะคะเจลล้างหน้านะคะครีมอาบน้ำนะคะ แล้วก็ Sea Buckthorn Plus Beta Glucan นะคะ เนาะแล้วก็รีอา ลูทินแซดนะคะมาดิพีทนะคะก็ในนามช่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะคะศูนย์ หก สอง สอง เจ็ด สอง หก แปด สาม สองนะคะนี่นะคะฝากด้วยนะคะ สวัสดีนะคะทุกท่านค่ะ